เฮ้ย เดี๋ยวรอบนี้มาดูจุฬาสามส่วนนะเชิญนะครับ จานเทียนบอกว่า มดบอลวิ่งทั้งว่า
เอาเชิญวิ่งไปนู่นเลยทะลุนู่นเลย
เอา วิ่งไปนู่นเลยทั้งว่า
นู่นน่ะทะลุไม่ไปนู่นนู่นน่ะ
วิ่งดีๆเด้อเดี๋ยวตำต้นไม้น่ะ
เอาใครไปส่ง
อีกนี่เลยนั่น
ไอ้น้ำดิ
นั่นส่ง
ไปเดินไปละกันนั่นแหละ เอา
จะพอถึงไหม
จับเบาจับเบาจับใส่ธงได้ เดี๋ยวกระดูกอกมัน หักอีก ว่าปีที่แล้วนี่
สาม
ต้องดูหัวพึ่งทำสามปี
สามปีแล้ว สามปีแล้ว
ห้าว่ะ
เว้ยปีที่แล้วก็วิ่งปีก่อนนั้นก็วิ่ง
อ่า
สามปีแล้ว
ไป
ต้อง
นี่ครับต้องจับใส่ธงได้นะครับบางที
วิ่งไปทางไหน นู่นเลยนู่นเลย
กระดูกอกมันจีหักนะครับ
นู่นเลยนู่นตรงไปเลยนะนู่นต้นไม้
โอเคเดี๋ยว
เพื่อนอยู่ตรงนี้ฮะมันนี่
เดี๋ยวรอดูตอนวิ่งนะครับ ลองดูลองดู
เดี๋ยว
ละชิวๆแล้ว กำลังมอง
กูเห็นทางมัน
<laughs> กำลังมอง มองช่องวิ่งอยู่นะครับ <laughs> เฮ้ย โอ้ย ดูดูทั้งหมด